แจกเงิน สามพัน กลุ่มเปราะบางเดือนพฤศจิกายนนี้จริงไหมมีคุณผู้ชมถามมานะครับอาจไปตามข่าวให้กับข่าวสตางค์มีเดีย หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคือตอนนี้เนี่ยมีทาง Facebook YouTube นะครับได้มีการลือกันเลยบอกว่าจะมีการแจกเงิน สามพัน ให้กับพี่น้องผู้พิการผู้สูงอายุและก็เด็กแรกเกิดสตางค์และทีมงานข่าวสตางค์มีเดียไปตามข่าวมาให้แล้วปรากฏว่าข่าวนี้ไม่มีจริงนะครับจะบอกว่าในวันศุกร์นะครับขออภัยจะบอกว่าในวันจันทร์ที่สิบพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนี่ยจะมีการแจกเงินเปราะบางเท่ากับทุกเดือนที่ผ่านมานะครับเด็กแรกเกิดยังได้หกร้อยผู้สูงอายุตามขั้นบันไดอายุเหมือนเดิมตั้งแต่หกสิบปีหกร้อยขึ้นไปจนถึงเก้าสิบปี หนึ่งพัน บาทขึ้นไปผู้พิการใครอายุต่ำกว่าสิบแปดได้ หนึ่งพัน ใครอายุมากกว่าสิบแปดปีได้แปดร้อยนะครับดังนั้นแล้วใครที่ไปเจอข่าวว่าจะมีการแจกเงิน สามพัน ผู้สูงอายุหรือกลุ่มเปราะบางต่างๆเนี่ยอย่าเชื่อและอย่าแชร์ต่อข่าวปลอมมาเยอะมากถ้าอยากดูข่าวจริงอย่าลืมกดติดตาม Facebook Page ข่าวสตางค์มีเดียนะครับหรือว่าที่ YouTube ก็ได้ข่าวสตางค์มีเดียก็เหมือนกันคุณจะไม่โดนหลอกถ้าอยากดูข่าวจริงต้องดูที่นี่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าครับ